มาแล้วสวัสดีจ้า มาแล้วเหมือนเดิมเหมือนเดิมวันหยุดวันหยุด มื้อนี้สิพามาเฮ็ด ข้าวมันไก่ง่ายๆข้าวมันไก่มันง่ายๆข้าวมันไก่เฮ็ดอยู่ในครัวมีหยังใส่ <laughs> ข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่ไก่สองหน่อ มีไก่มีข้าว มีพริกสับ กระเทียมสับขิงสับ บักนาว กระเทียม กระเทียมกับขิง แล้วก็ เต้าเจี้ยว มันบอกมันเต้าเจี้ยว แล้วก็ ซีอิ๊วดำ น้ำมัน สิ่งจำเป็นคือหม้อหุงข้าว ไปเฮ็ดข้าวมันไก่กันจ้า อยากกินข้าวมันไก่ ไปเลย มาจ้ะ เทน้ำมัน เทน้ำมันลงไปแล้วก็ ใส่กระเทียมขิง บ่มีรากผักบ่มีรากผักชีแล้วจ้ะ ใส่เท่าที่เราหาได้ล่ะเพราะมันบ่มี จ้าเราใส่กระเทียม ขิงแล้วก็ผัดให้หอม ผัดให้หอมเลยจ้า พอผัด ผัดให้หอมแล้วเราเอาไก่ลงแล้วจ้ะ เอาไก่ลงเพราะว่าเราสิเอาน้ำมันไก่น้ำมันไก่มาหุงข้าวเนาะ เอาไก่หอมไก่ลงไป จ้ะ เราก็ปิดฝาไว้ปิดฝา กลับด้านด้วยจ้ะกลับด้าน อ้าวกระเด็น เอาเฮ็ดข้าวมันไก่ง่ายๆได้จ้ะหม้อหุงข้าว ข้าวมันไก่ด้วยหม้อหุงข้าวเห็นบ่จ้ะ อาจจะน้อยเพราะว่าเราต้องการน้ำมันไก่ ปิดฝาไว้ อีกจะน้อยเรามาเปิด นาทีสองนาทีเราก็มาเปิด เทน้ำใส่ด้วยจ้ะ ได้นะ แล้วก็ปิดฝาไว้ให้น้ำฟดฟดจักหน่อยให้มาเอาไก่ออกเดี๋ยวจ้ะ น้ำเดือดเดือด น้ำเดือดเดือดถ้าตักไก่ออกแล้วจ้ะเพราะว่าจักหน่อยเราก็ต้องได้นึ่งไก่คือเก่า ไก่ออก เอาข้าวใส่จ้ะ คน แล้วก็เอาไก่ลงมา ไก่ จ้ะ แล้วก็เทน้ำลงนะจ๊ะเทน้ำลง แล้วก็ปิดฝาทานไปข้าวสุกเลยนะจ๊ะ แล้วไปเฮ็ดน้ำจิ้มกันจ้ะ มาจ้ะพี่น้องมาเฮ็ดน้ำจิ้ม เต้าเจี้ยว เต้าเต้าเจี้ยวเราใส่ สองช้อนสามช้อนนะจ๊ะสามช้อนสามช้อนโต๊ะแล้วเราก็น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลสองช้อน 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 พริกพริกกระเทียมขิงนะจ๊ะ พริกกระเทียมขิง จ้ะคุณ จ้ะคนคน บีบมะนาวใส่จักหน่อย อืม บีบมะนาวแล้วก็คน ซีอิ๊วดำ แล้วก็ใส่หอมหอมกระเทียมจ้ะหอม หอมซอย ใส่หอมซอยลงไป อืม จ้า จ้ะ น้ำจิ้มไก่ เสร็จแล้วจ้า มาถ่ายข้าวสุกจ้ะ เฮ็ดข้าวมันไก่จากหม้อหุงข้าวเลยจ้ะให้ง่ายๆ มาดูกันวิสุกแล้วจ้า หอมๆจ้า ง่ายๆ ทำกันได้เลย มาจ้าเขามาตัดใส่จาน มาจ้าเขามาซอยไก่กัน เขาซอยเอากระดูกออกด้วยจ้ะ สับใส่จานเลยจ้ะ เสร็จแล้ว ข้าวมันไก่ มาจ้ามาซิมกันเลย ซิมกันเลย สิแซ่บบ่ อืม แซ่บ คืออยู่บ้านเลย ข้าวมันไก่ เฮ็ดข้าวมันไก่หม้อหุงข้าวง่ายๆเด้อจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนี่เด้อจ้าฝากติดตามข้างล่างแน่ คนอีสานบ้านนอกบ้านนอกอยู่ต่างแดนฝากติดตามนี่เด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย